สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะ คลิปนี้นะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ ไพ่3กองนะคะ 1 2 3 กองนี้นะคะกองที่หนึ่ง คุณเนี่ย จะได้รับบางอย่างทดแทนนะความรู้สึกที่คุณได้สูญเสียไป แต่มันจะเป็นความต้องการของคุณหรือเปล่านี่ คืออีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย มันดีสำหรับคุณนะ ดังนั้น เมื่อได้มันมาแล้วคุณควรสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองนะคะ คว้าโอกาส ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะมุ่งมั่นแล้วก็พยายาม ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความล่าช้าไปบ้างนะ คุณสามารถแก้ไขค่ะเปลี่ยนแปลงมันได้ปรับปรุงหาวิธีการใหม่ๆนะคะแล้วคุณจะเจอผลลัพธ์ที่มันดีกว่า ดังนั้นไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ คุณสามารถ เรียกว่าเปลี่ยนตัวเอง แก้ไขได้มองจากอดีตแล้วคุณรู้ว่าคุณควรทำอะไรนะคะคุณค่อนข้างมีประสบการณ์มีความคิดเชิงบวกมี energy เยอะแล้วก็เชื่อว่าการเริ่มต้นใหม่ๆการตัดสินใจของคุณ จะเป็นไปในทิศทางที่มันถูกต้องนะคะ ดังนั้น เติบโตค่ะ เปลี่ยนตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าความโชคดีพลังงานชีวิตดีๆรอคุณอยู่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณควรประเมินนะคะสถานการณ์ในทุกๆด้าน อย่าใจร้อนนะคะ สงบสติอารมณ์ ใจเย็นๆ มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ โอกาสดีๆรออยู่ค่ะ เส้นทางที่คุณเลือกเดินนะคะ คุณคิดไปแล้ว คุณจะทำอะไรนะ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร โอกาสที่คุณจะเปลี่ยนมัน พร้อมที่จะลุย ลงมือทำมันนะคะ แต่ขออย่างเดียว อย่าใจร้อน อย่ารีบ เร่งเวลาเกินไปนะคะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะมอง สถานการณ์ไม่ออก ดังนั้น มันเหมือนภาพลวงตาบางอย่าง ที่คุณจะต้อง เปิดความรู้สึกของคุณจริงๆ เห็นมันจริงๆ แล้วคุณจะเชื่อว่าคุณควรจะทำอะไร แต่คุณจะต้องใช้ความอดทน ใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค้นหาตรวจสอบ อะไรทุกอย่างที่คุณจะต้องทำทุกๆขั้นตอน อย่ามองข้าม อย่าเร่งเวลา อย่ารีบ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณจะเห็นถึงผลลัพธ์ เชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณสามารถปรับ ให้เข้ากับทุกๆสถานการณ์ของคุณได้ แค่ขออย่างเดียวอย่าใจร้อน นะ มีสติระงับอารมณ์ของตัวเอง หายใจลึกๆ แล้วก็เชื่อว่าคุณจะทำมันได้นะคะ ค่อยๆคิด เป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อยากให้คุณเปิดรับแนวคิด กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะเผชิญกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะได้ตามความต้องการของคุณนะคะ เข้าใจว่าบางทีคุณอาจจะกลัวนะ ไม่กล้า เพราะมันดูไม่คุ้นเคย ไม่ชิน อะไรแบบนี้ มันเหมือนการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แปลก แล้วก็แหวกแนวสำหรับคุณนะคะ ผลักดันตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองถ้ามันไม่ดี มันไม่คุ้มค่า ก็หาทางวิธีการอื่นๆนะ ที่มันรู้สึกว่ามีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางนะคะ คุณต้องมีที่เขาเรียกว่าต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ทำด้วยตัวเอง เริ่มต้นด้วยตัวเองก่อน ดังนั้นการที่คุณมีวิธีที่1 วิธีที่2 วิธีที่3 ถ้าวิธีที่1มันไม่ได้ผลก็ขั้นตอนต่อไปแผน1 แผน2นะคะ มีสำรองไว้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มันไม่ขาดไม่เกิน คือวิธีการของคุณ วิธีไหนที่มันดีที่สุดเราก็จะเลือกอันนั้น ถูกต้องไหม ดังนั้น ความตั้งใจของคุณนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไร แค่จัดระเบียบวิธีการ ลำดับความคิดของคุณ ลำดับขั้นตอน เชื่อมั่นในตัวเองดีแล้วนะคะ ไว้ใจตัวเอง เพราะคุณต้องพึ่งพาตัวเองก่อนเป็นหลักในตอนนี้นะ แล้วเมื่อถึงณช่วงเวลาหนึ่งก็เชื่อว่าความตั้งใจและความมุ่งมั่นของคุณ เป้าหมายของคุณ คุณใช้สติปัญญา ใช้สิ่งที่คุณมีความคิดสร้างสรรค์หรือพรสวรรค์ต่างๆ แล้วก็เชื่อว่าชัยชนะรอคุณอยู่นะคะ จักรวาลเปิดรับคุณเสมอ ดังนั้นไม่ต้องกลัว เพราะเชื่อว่าเข้าใจว่าเวลามันย้อนกลับไม่ได้นะคะดังนั้นค่อยๆคิด มันอาจจะมีแนวทางใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นสำหรับคุณนะ ความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะคะ หาวิธีการแนวคิดที่จะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นกำลังใจให้นะคะ